กัมพูชาเสี่ยงเจอวิกฤตค่าเงิน เพราะพึ่งจีนมากเกินไป คล้ายกับลาว กัมพูชากลายเป็นประเทศหนึ่งที่ควรเฝ้าระวังต่อจากลาว ที่ประสบวิกฤตค่าเงินอ่อน เนื่องจากเศรษฐกิจกัมพูชาพึ่งพาจีนมากเกินไป ขณะที่เศรษฐกิจจีนตอนนี้เผชิญกับภาวะซบเซาครั้งใหญ่ ซึ่งหากยักษ์ใหญ่เศรษฐกิจเอเชียเผชิญวิกฤตขึ้นมา อาจทำให้กัมพูชาเสี่ยงล้มตามไปด้วย ซึ่งกัมพูชาพึ่งพาเม็ดเงินการลงทุนโดยตรง เอฟ ดี ไอ จากประเทศจีนสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และจำนวนตึกร้างในสีนุวิล เมืองชายฝั่งของกัมพูชา มีจำนวนสูงถึงพันแห่ง กลายเป็นปัญหาเสื่อมโทรม ทางอาคารก็ถูกทิ้งร้าง และรอการแก้ไข ซึ่งยอดหนี้ไมโครไฟแนนซ์ของกัมพูชาพุ่งสูงมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ หรือเกือบครึ่งหนึ่ง จี ดี พี จากวิกฤตเงินลาวที่อ่อนค่าขั้นรุนแรงเมื่อเทียบกับเงินบาทไทย โดยเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ จำนวน หนึ่ง บาทแลกได้ สามร้อย กีบ แต่ปัจจุบัน หนึ่ง บาทสามารถแลกได้สูงถึง หกร้อยห้าสิบ กีบ ยังมีอีกประเทศหนึ่งที่สุ่มเสี่ยงไม่แพ้กันนั่นก็คือกัมพูชา ซึ่งกัมพูชาพึ่งพาเงินทุนส่วนใหญ่จากจีน ในสัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยิ่งเศรษฐกิจจีนชะลอตัวอย่างรุนแรง ประกอบกับต้นทุนสินค้านำเข้าที่สูงขึ้นจากดอกเบี้ยนโยบายขาขึ้นของธนาคารกลางทั่วโลก กลายเป็นความเสี่ยงว่าค่าเงินเรียวของกัมพูชาจะซ้ำรอยกรณีลาวหรือไม่ แล้วหากจีนล้มละลาย กัมพูชาจะล้มตามไปด้วย ข้อมูลจากเจียวูตี เจ้าหน้าที่การลงทุนอาวุโสของกัมพูชา ระบุว่าช่วงสี่เดือนแรกของปีนี้ กัมพูชาพึ่งพาการลงทุนโดยตรงจากประเทศจีนสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การพึ่งพาจีนเป็นส่วนใหญ่เพียงประเทศเดียว หากเศรษฐกิจจีนดี กัมพูชาจะได้รับอานิสงส์ไปด้วย แต่ในปัจจุบันกลับเป็นทิศทางตรงกันข้าม เศรษฐกิจจีนชะลอตัวอย่างมากจากผลพวงการปิดเมืองช่วงโควิด สิบเก้า ที่ยาวนานและการจัดระเบียบตลาดทุนจีนอย่างเข้มงวด ส่งผลให้บริษัทจีนจำนวนมากลดพนักงานลง หนุ่มสาวชาวจีนตกงานเป็นประวัติการณ์สูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แม้ปัจจุบันทางการจีนจะคลายล็อกดาวน์แล้ว แต่สถานการณ์ยังคงไม่ดีขึ้น อีกทั้งตัวเลขการส่งออกจีนยังติดลบ สี่ เดือนติด คือพฤษภาคมถึงสิงหาคม และหนี้วิกฤตอสังหาริมทรัพย์กำลังทับถมสูงขึ้นเรื่อยๆ ผลการกระทบชัดเจนจากการผูกเศรษฐกิจจีนมากเกินไป คือตึกร้างในสีโนวิล เมืองชายฝั่งของกัมพูชา โดยก่อนช่วงโควิด สิบเก้า มีทุนจีนเข้ามาลงทุนสร้างอสังหาริมทรัพย์เป็นจำนวนมาก แต่เมื่อจีนปิดประเทศเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ตึกเหล่านี้ถูกทิ้งร้าง สร้างไม่เสร็จกว่าพันแห่ง กลายเป็นปัญหาเสื่อมโทรมทางอาคารที่รอการแก้ไขอยู่ เนื่องจากกัมพูชาพึ่งพาเงินทุนจีนสูง หากจีนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ขึ้น จึงเป็นการยากที่กัมพูชาจะหลีกเลี่ยงผลกระทบได้ และนอกจากกัมพูชาจะพึ่งการลงทุนจากจีนที่สูงเพียงประเทศเดียวแล้ว กัมพูชายังพึ่งการใช้สกุลเงินต่างชาติในระดับสูงด้วย คือดอลลาร์ ควบคู่กับเรียวเงินกัมพูชาสะท้อนถึงความไม่มั่นคงของค่าเงินประเทศตนเอง ที่ทำให้คนในประเทศต้องนำสกุลเงินต่างชาติมาใช้ร่วมด้วย เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ทำให้ในช่วงต้นปี รัฐบาลกัมพูชาจึงอนุญาตให้นักท่องเที่ยวจีนสามารถชำระค่าค่าบริการด้านการท่องเที่ยวโรงแรมและภัตตาคารเป็นเงินหยวน แทนเรียวและดอลลาร์ได้ กัมพูชายังคงขาดทุนด้านการค้า ดุลการค้ามีผลต่อการแข็งค่า และอ่อนค่าของค่าเงินด้วย ยกตัวอย่างไทย ถ้าประเทศส่งออกมากกว่านำเข้า เกินดุลการค้าผู้ส่งออกจะได้เงินจากต่างชาติ และนำกลับมาแลกเป็นบาทไทย ทำให้ความต้องการค่าเงินบาทจึงสูงขึ้น ขณะเดียวกัน ถ้าประเทศนำเข้ามากกว่าส่งออก ขาดดุลการค้า จะมีการเทขายบาทไทยเพื่อแลกเป็นเงินตราต่างประเทศ เพื่อซื้อสินค้านำเข้า อย่างน้ำมันที่ซื้อขายเป็นดอลลาร์ ทำให้ความต้องการเงินบาทลดลง ค่าเงินบาทจึงลดลงด้วย และเมื่อย้อนกลับมาดูที่กัมพูชา ประเทศเกิดการขาดดุลการค้าเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ด้านการเงิน Trading Economics ระบุว่ากัมพูชาขาดดุลการค้าเดือนเมษายนติดลบ เก้าแสนสองหมื่นเก้าร้อย ล้านเรียว เนื่องจากสินค้าที่ประเทศผลิตเองได้และส่งออกมีมูลค่าต่ำกว่าสินค้านำเข้า โดยกัมพูชาผลิตเสื้อผ้ารองเท้า ข้าว ยางพารา พริกไทย และสินค้าประมงในการส่งออก แต่สินค้านำเข้ามีน้ำมันเชื้อเพลิง รถยนต์ เครื่องยนต์ เคมีภัณฑ์ และเครื่องสำอางที่มีมูลค่าสูงกว่า และสรุปได้ว่า จากวิกฤตค่าเงินลาวที่อ่อนค่ารุนแรงและกัมพูชา กัมพูชาจึงกลายเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ควรเฝ้าระวังต่อไป เนื่องจากต้องพึ่งพาเงินลงทุนส่วนใหญ่จากชาติเดียวคือจีนสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อเศรษฐกิจจีนกำลังเกิดปัญหาทั้งภาคอสังหาริมทรัพย์และหนุ่มสาวตกงาน อีกทั้งประเทศพึ่งพาสินค้าต่างประเทศสูงและสินค้าที่ประเทศผลิตเองได้ยังมีมูลค่าต่ำ อาจมีนวัตกรรมไม่มากนัก พร้อมระดับหนี้สินเชื่อ รายย่อยที่สูงมาก กลายเป็นความกังวลว่าถ้ากัมพูชาจัดการความเสี่ยงนี้ไม่ดีก็อาจซ้ำรอยประเทศลาวได้ และนี่คือโจทย์ท้าทายใหม่สำหรับฮุนมาเนส นายกรัฐมนตรีใหม่ของกัมพูชา ผู้สืบทอดอำนาจต่อจากสมเด็จฮุนเซน และต่อไปเราไปดูความคิดเห็นของคนกัมพูชากันนะครับ พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์คนกัมพูชาคนแรก ฉันเชื่อว่าประเทศของฉันจะไม่เจอวิกฤตแบบนี้แน่นอน เพราะฉันมั่นใจว่ารัฐบาลของกัมพูชาจะแก้ไขเรื่องนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อมา พวกเราคนกัมพูชาไม่เคยเดือดร้อนหรอกครับ นี่เป็นเพียงข่าวปลอมที่สร้างขึ้นมาปั่นแค่นั้นเอง บ้านเมืองของพวกเรา จะไม่เจอวิกฤตแบบนี้อย่างแน่นอน ถ้าจะเจอพวกเราก็อยู่รอดได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งไทยอย่างแน่นอน และคอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมา ฉันก็แอบกลัวอยู่นะครับ กลัวว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แต่ฉันเชื่อว่ารัฐบาลของกัมพูชาจะแก้ไขเรื่องนี้ได้ และมันจะไม่วิกฤตไปมากกว่านี้ พวกเราต้องสบาย และคอมเมนต์คนกัมพูชาคนต่อมา การท่องเที่ยวของบ้านเราก็ย่ำแย่อยู่แล้ว ทำไมจะต้องมาเจอวิกฤตแบบนี้ด้วย เมื่อก่อนซีโนวิว มีคนจีนมาสร้าง นายทุนจีนมาสร้าง คิดว่าจะทำให้บ้านเมืองของเราสบายมากขึ้น และทันสมัยมากขึ้น แต่สุดท้าย ก็มาเจอเรื่องแบบนี้ ฉันไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไร และคอมเมนต์คนกัมพูชาคนสุดท้าย ขอให้พวกเราจงรอดจากวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกัน เพราะว่าบ้านเมืองของเราจะไม่เป็นเหมือนกับลาวอย่างแน่นอน ฉันเชื่ออย่างนั้น แล้วทุกคนล่ะครับ จะมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถพูดคุยกันได้อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากๆครับผม